สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาวจะพาพี่ๆไปส่องนะคะ รองเท้าสตั๊ด4อันดับขายดีประจำเดือนธันวาคมมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากรุ่นแรกเลยค่ะ รุ่นนี้เลย Pan Balancer Touch X ตัว T5 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ โอ้โห ตอนนี้จัด flash sale ทุกสีทุกไซส์กันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนรุ่นที่ 2 ค่ะ รุ่นนี้บอกเลย มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆ ไปกับรองเท้าสตั๊ดของแบรนด์วิงค่ะ WZ 1215 ค่ะสำหรับรุ่นนี้ และรุ่นที่ 3 เป็นใครไปไม่ได้เลย ติดอันดับ top 3 นะคะ สินค้าขายดีมาหลายเดือนติดแล้วค่ะ ไปกับรุ่นนี้เลย Pan Wave 2 23.1 ตัวท็อปค่ะ รองเท้าหนังวัวแท้ของเรานะคะ และรุ่นสุดท้ายเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะ โอ้โห บอกเลยรุ่นนี้มามืด มาแรงแซงทุกแบรนด์จริงๆ คุณพี่ขากับรองเท้าสตั๊ดที่ค่ายอีโปส่งเข้าประกวดค่ะ ไปกับอีโป Lighter Touch เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และอันนี้ก็คือ 4 อันดับขายดีประจำเดือนธันวาคมนะคะพี่ขาสำหรับเดือนมกราคมนี้ จะมีรุ่นไหนติด1ใน 4 บ้าง หรือเป็นรุ่นที่พี่ๆใส่อยู่หรือเปล่า ถ้าใส่รุ่นไหนอยู่คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวรอบเดือนหน้า น้องดาวมารีวิวให้ใหม่นะคะ รอบนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ